วันนี้เราก็มากันที่ ไหน
บ้านนกมาร์เก็ต
บ้านนกมาร์เก็ตนะคะ ตรงลำพญานะคะ จังหวัดนครปฐมตอนนี้เรารอรถ สองแถวมารับเราก่อนนะคะ เพราะว่าที่จอดรถ ตรงนี้จะไกลนะคะ ก็จะมีบริการรถสองแถว ไป let's go สองแถวของเรามาแล้วจ้า รถรับส่งบริการลูกค้าฟรีนะคะ ขึ้นสองแถวมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปเที่ยวบ้านนกกัน บ้านนกมาร์เก็ต บ้านนกมาร์เก็ตไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหาของกินกันนะคะ ว่าของกินที่เนี่ยอร่อยไหมจะเยอะปะไป บ้านนกนี่
โบราณด้วย วันนี้นะใครที่บอกในส่วนของนะคะกาแฟโบราณก็ดีค่ะนะและที่สำคัญเขาสามารถ
ของกินนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปหาของกินกัน
เลือกได้เลยนะว่า อยากจะทานแบบว่าหวานน้อยหวานได้เลยนะจัดให้ได้นะบรรยากาศเก่าๆค่ะแนะนำทานกาแฟในช่วงหน้าโรงเรียนนะคะก็สามารถค่ะนะคะเลือกซื้อกาแฟโบราณนะคะไปรับประทานกันได้เลยทั่วถึงใจแน่นอนค่ะ
แบบเดิน
นะมีแบบว่า Special of Today นะซึ่งได้เลย
กินขนมตาขนมตาหน่อยครับ
ลูกใหญ่ๆไซส์โตๆเลยนะเนื้อแน่นๆเลยค่ะในส่วนของเนื้อหมูนะ
ขนมตา
ทำแบบเป็นข้าวค่ะเลือกซื้อ
ผลไม้ผลไม้
ผลไม้ดีกว่า
3 ไม้ 50
ที่
เอา
องค์กรมาเลยทีเดียวใครที่บอกว่าออกค่ะวันนี้นะก็สามารถที่จะเลือกซื้อนะเลือกทานกันได้ค่ะนะวันนี้ใครที่บอกว่านะอยากจะทานเป็นผลไม้นะรวมก็สามารถ
ชอบตี นี
มัน่ร้อนนะ
ในส่วนของ
<laughs> อยากกินร้อนๆก็ต้องอย่างนี้แหละ
ของเราค่ะนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีทั้งเป็นในส่วนสั่งกลับบ้านก็ได้นะใครที่ทานนะคะสปาเกตตี้มาได้เลยค่ะนะกับร้านลาพาต้าของเรานั่นเองค่ะมีตกแต่งในออฟฟิศนะใส่เอกสาร
ออกไปสุดด้วยนะ ร้านแท้ๆร้านทองพันชั้นนะจ๊ะ พัน
ใส่สิ่งของ
พันชั้น
ที่ย่อมเยาแล้วก็
ดีอ่ะ ยำผักข้าวกรอบคืออะไรวะน่าจะลองกิน
มีหลากหลายแบบค่ะนะหลากหลายสไตล์แน่นอนแล้วก็นะมีแบบสีนะที่เป็นสี
อาย เลี่ยน หวานเวอร์
กินขนมตาลอ่ะใช่ปะ
เทลโอ้
ก็จะมีใบเสร็จให้แบบนี้ เราสามารถรวมถ้าซื้อครบ300จะมีกิจกรรมให้ทำ
นะคะกับร้านใต้น้ำค่ะนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณลูกค้าท่านไหนค่ะนะคะที่บอกว่าอยากจะเลือกดูเป็นในส่วน
เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ทำกิจกรรม ขนมตาล นุ่มนุ่มแป้งดีหอม
เออเดี๋ยวนั้นก็คือดีอ่ะ
ของเสื้อผ้านะคะ
ขนมปังหน้าหมูทอดหมู
ค่ะ ชอบมากจ้าคนบอกว่าอยากจะสวมใส่ชุดไทย
ข้าวอะไรวะ ข้าวหมูหยองขนมปัง
ขนมปังหน้าหมู
ไปทำบุญ
น้ำหมูหยอง
เออขนมปังหน้าหมู
นะในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะที่ใกล้จะมาถึงนี้นะ
เออลองหมู อร่อยนะ
<laughs>
แน่นอนนะเพราะว่าสินค้า
พี่ขอ 100
อะไร
แต่ละรุ่นต่างๆเลยแล้วก็จะมีต่างหู accessory เครื่องประดับนะทั้งหมวก
อืม
ผ้าพันคอนะผ้าพันคอจาก
ขนมปังวัยเด็ก
ทำให้โลกของเรานะคะมีร้านกระเป๋าเส้นพลาสติกบายกาญจนาค่ะ ต่อมาจ้านะคะกับสวัสดีจ้า ว่านะ3 วันยังไม่เสร็จนะแล้วก็มีเป็นพวงกุญแจนะที่
หมูมะนาวสด
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวสด
ด้วยนะราคา 60 บาทโอ้โห
แต่ใบเสร็จครบเท่าไหร่ 500 ไปเดี๋ยวเราไปแลกของรางวัลกัน
เมืองนะเป็นนะคะหนุมานทศกัณฐ์กันนะไปห้อยนะคะ
เราจะแลกทำอะไร
เอา
สวยงามมากๆก็สามารถเข้ามานะเข้ามา
ทำอะไรนะพวงกุญแจดีกว่า
เลือกดูเลือกซื้อได้เลยร้านว่าของเราก็
กุญแจรักโลกเหรอ ใบเสร็จเมื่อกี้เราก็เลือกที่จะมาทำ พวงกุญแจกันไปค่ะ
น่ารักก็ถ่ายรูปได้
พวงกุญแจรักโลกทำอ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อ
กุญแจดีกว่า ได้
อุ้ยเป็นผู้ชายร้อยลูกปัดเหรอ
โอ้โห
ตอนแรกก็เหมือนจะไม่ทำเนาะแหมพอให้เลือกผู้บอกว่าอะไรนะดีไซน์ไม่เก่ง
เหมือนจะไม่ทำนะไม่มีใครทำ
create ไม่เก่ง
อ่ะพี่นุ้ยก็ไม่ทำสักทีอ่ะไม่มีใครทำ
หยิบเองเลยคนเดียว
สักพักเดียวค่ะเรียบร้อยค่ะอันนี้ภาษาอังกฤษ A E I O U
ไม่ซ้ำใครหรอก
A E
อ่า
I O U เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าร้อยเสร็จแล้วสวยแค่ไหนหนึ่งเดียวในโลก
จะสวยหรือเปล่าจะสวยหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ค่ะ อะไรนะจ๊ะ
ห้อยให้มันดูสิ
ห้อยอยู่เน่งเน่งเน่ง
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอีกคนข้างๆไม่ได้ช่วยเลย
คนที่มีไม่แต่ว่าตอนแรกฉันจะทำไงคนที่มีความสุข
ก็เขาไม่ทำสักทีไง
คนที่มีความสุขที่สุดคือคนนี้ค่ะ
เอาต่างหูต่างหูเธอ
ก็เลยไง
ไปเดี๋ยวเราก็ไปหาที่กินที่เที่ยวต่อไป